ทุกคนวันนี้อยู่กับน้องพริ้งนะคะ อยู่ที่เกษตรนวมินทร์นะคะ มากินอาหารนี่เลย ชื่อร้านครัวเมืองเว <laughs> นะคะ นี่ดูอาหารน่ากินมาก อันนี้เกือบหมดแล้วนะที่ถ่ายเนี่ยเกือบหมดละนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะทุกคน อันนี้เรียกอะไรนะพี่แพรก๋วยจั๊บเออก๋วยจั๊บนี่มากับพี่สาวนะมากันหลายคนนะคะทุกคนแน่ อืมน่ากินมากๆนี่อันนี้เพิ่งมา กุ้งพันอะไรสักอย่างนะกุ้งพัน พันบาท น่ากินมากเลยชิมชิมชิมหนึ่งชิมสักหนึ่ง ชิมสักหนึ่ง อืม
อันนี้ เหรอแล้ว
อืมอร่อยอ๋อนี่ทีเด็ดทีเด็ดพิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าอืม พิซซ่ามันต้องจิ้มเนี่ยทุกคน อันนี้ค่ะ น้ำจิ้มแครอทใช่ไหมอันเนี้ยแครอทอ่ะ ใช่เหมือนน้ำจิ้มแครอท อืมเขาบอกให้ราดไปนี่เดี๋ยวชิมเลยนี่ราดในพิซซ่านะคะทุกคน มีคนถือตามมาหนึ่ง อืม กลมกล่อม เออ นี่มีกับแกล้มให้ด้วยเป็นผัก แล้ว อืมคุณแพร อร่อยไหม อืมอร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย